สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม เคสนะครับที่เป็นซิลิโคน ที่ใส่ Airpods นะครับ ที่เป็นหูฟังแบบไร้สาย แล้วก็มีเคสที่สามารถที่จะใช้ชาร์จไฟได้ด้วยนะครับ นี่ครับที่เป็น Airpods ที่ ใส่หูฟังเคสใส่หูฟังแบบ ชาร์จ ไฟได้ด้วยนะครับ นี่ครับที่ ใส่ได้แบบ มันจะเป็นเหมือนแม่เหล็กนะครับพอเราใส่เข้าไปมันจะดูดเข้าไปให้อยู่ใน ช่องของเขานะครับแล้วก็ปิด นี่ครับสีขาว แต่ว่า ถ้าเราใช้ไปนานๆนะครับมันก็อาจจะเลอะหรือว่าถูกขูดขีดนะครับเราก็มีเคสซิลิโคนนี่ครับใส่เข้าไปน่ารักอีกแบบหนึ่งนะครับ ดูเป็นเหมือนลักษณะกล้องนะครับ ประดับไปด้วยสีแดงกระจุมกระจิ๋มน่ารักนะครับสำหรับ ผู้หญิงที่ชอบ ความน่ารักน่ารักแบบกระจุมกระจิ๋มนะครับสามารถที่จะเปิด ฝาออกมาได้ลักษณะอย่างนี้เลยนะครับสามารถที่จะดึงหูฟัง ออกมาใช้งานได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ปิดฝาเข้าไป เปิดฝาก็เปิดแบบง่ายๆนะครับ เวลาเราจะเก็บหูฟังของเรานะครับเราก็สามารถที่จะเก็บได้ แบบง่ายๆเลยนะครับใส่ไม่ถูกช่อง นะครับเวลาถ้าเอาใส่เข้าไปปุ๊บมันก็จะดูดเข้าไปเหมือนแม่เหล็ก ติดแล้วก็ปิดแนบสนิท แล้วถ้าเราจะถอด Airpods นะครับที่ออกจากซิลิโคนยางตัวนี้ก็สามารถดึงออกได้ง่ายๆอย่างนี้นะครับ ส่วนซิลิโคน ที่เป็นเคสที่จะใส่ Airpods นั้นก็ประกอบไปด้วย2ส่วนนะครับส่วนที่ใส่กับตัวของ Airpods นะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็ใส่กับฝา Airpods นะครับ นี่ครับเคสของ Airpods ก็จะมีที่ชาร์จนะครับ เราก็สามารถที่จะถอดออกมาง่ายๆเล็กกระทัดรัดนะครับนี่ครับมี ที่ใส่ ที่เสียบสายชาร์จนะครับ ก็มีอุปกรณ์อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่ใส่เคสซิลิโคนนะครับผมว่ามันก็ ถ้าของแพงนะครับราคาหลายบาท ก็ควรจะซื้อมาใส่เพื่อที่จะถนอม อุปกรณ์ของเรานะครับ ครับเล็กกระทัดรัดนะครับพกสะดวก กระจุมกระจิ๋มโอ้น่ารักอีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับ ผู้ที่ชื่นชอบแล้วก็สะสมความน่ารักน่ารักของ ซิลิโคนยางที่ใส่ Airpods นี้นะครับ นี่ครับมีสายด้วยนะครับหูฟังไร้สายของ Airpods นะครับ เล็กกระทัด คุณภาพของเสียง อย่างดีเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชม เคสซิลิโคนนะครับที่ใช้ในการ กันกระแทกหรือว่าทนุถนอมของ Airpods นะครับ นี่ครับเราสามารถที่จะถอดออก จาก เคสซิลิโคนได้แบบอย่างง่ายๆเลยนะครับ ครับตัวเคส Airpods นั้นนะครับก็เป็น ตัวชาร์จด้วยนะครับมี ช่องที่จะเสียบ ชาร์จไฟได้ด้วยนะครับ เล็กกระทัดรัด เหมาะสำหรับ ท่านผู้ชมนะครับที่ชอบ แบบหูฟังแบบไร้สายนะครับ ที่สามารถที่จะใส่กระเป๋าได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ หรืออยากจะให้ดูแบบน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มก็หา เคสซิลิโคนนะครับนี่ครับก็จะมีช่องที่ ให้เรา เสียบสายชาร์จอยู่นะครับ นี่ครับจะเห็นเป็น2ส่วน ของเคสซิลิโคนนี้นะครับที่ใส่ Airpods เวลาเราเปิด ก็สามารถที่จะเปิดได้เลยนะครับ หรือเราจะถอด ซิลิโคนที่ อยู่ด้านที่อยู่ติดฝาเปิดนั้นออกก็ได้นะครับ เป็น เคสซิลิโคนยางนะครับที่ลักษณะคล้ายๆกับกล้องนะครับแต่ว่า ความน่ารักก็ตรงที่ สีแดงนี่แหละครับตัดกับสีดำ แล้วก็มีจุดขาวๆเพื่อที่ให้เกิดความน่ารักของเคสซิลิโคนยางนี้นะครับ น่ารักกระจุมกระจิมดี สำหรับ ท่านผู้ชมที่ชอบนะครับสะสมความน่ารักของเคสซิลิโคนนี้นะครับ และเป็นการป้องกัน Airpods ของเราด้วยนะครับเพื่อที่จะตกหล่นหรือว่า เพื่อที่จะถนอม อุปกรณ์ของเรานะครับเนื่องจากว่าราคาก็ไม่ใช่ว่าถูกๆนะครับซื้อมา ราคาก็ 6,000 กว่าบาทนั่นนะครับ เพราะนั้น เราจะต้องใช้ของก็ต้องระมัดระวังแล้วก็หาอะไรมาทนุถนอมนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับ คลิปนี้สวัสดีครับ